มื้อนี้พาสุคนมาบ้านดงนาคามเมืองอัศพังทองหรือว่าเมืองดงเห็นเด้อแขวงสะหวันนะเขต มาดินำน้องนิว สบายดีน้องนิว
สบายดีแน่ลูกเอ้ย
อ๋อน้องนิวงามอหลีอันนี้ มีเห็นเดียวลายเดินละ เห็นเดียวตั้งแต่บุญผู้
อ๋อ
มื้อนี้เราพอเดียวมากินหมูกะทะ ให้ตุกตุกแฟมิลี่เนี่ยแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นแน่สองคนมามื้อนี้
สงขลาครับ
มาแต่สงขลากรุงเทพโตผู้มาไกลก็มี นะเบิ่งนำเดียวว่าเพิ่นละเป็นผู้เลอแต่ว่าเพิ่นก็อย่าสงวนเพิ่นแน่ก็ มีท่ายเพิ่นก็ได้ดอก บ่เอาแต่ซำนี้ก็พอละเพิ่นก็อย่ามาดินอย่ามาเบิ่งวิถีชีวิตของสาวผู้ไทย เอ้ยเพิ่นก็หากะนึ่งข้าวแล้วนะกำลังเก็บอยู่ น้องนิวกำลังล้างถ้วย ถ้วยลายเบอร์เติบนะ ล้างถ้วยล้างจานก่อน มามองกระสอนะน้องนิวเก็บมา ซ้ำสิกินน้องนิวเนาะยามนี้ หลายขนาดนี้อยู่หน้าคุณพ่อน้องนิวกกมันนะ
แม่น
คือหลายขนาดยามนี้เนาะ น้องนิวเนี่ยเซ็งแล้วแล้วบ่
แล้วแล้ว
ตอนนี้สอบแล้วแล้วเด้อน้องนิวก็ได้ สอบเทอมสองแล้วเดือนกันยานี่ก็เฮา ลองเริ่มเปิดใหม่อีกแล้ว สิขึ้นห้องเลยว่ะเดือนกันยานี่
หมอเจ็ด
โอ้เป็นสาวมปลายได้ปีหน้านี่ อีกสองเดือนข้างหน้าเนาะปิดเทอมสองเดือน หลังจากปิดเทอมนี่ก็ไปซิเลอร์บัดนี้
ดำนาอยู่เพิ่น
นำหน้า เฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำปอน้ำแม่นะน้องนิวอะ เพราะว่า บางคนผัดฟ้าวไปทำงานสองเดือนนี่ก็ไปทำงานในเมือง มันน้องนิวล่ะต้องเฮ็ดให้
ไปเฮ็ดงานจักสิไปเฮ็ดงานไหน
เอออยากสิไปเฮ็ดงานหยังน้อ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอาชีพเก่าเฮาดีกว่าเนาะน้องนิว
อืม
เฮ็ดง่ายดีเฮ็ดนาก็ได้ ตอนอายุเท่าเลอว่าน้องนิวเริ่มเฮ็ดนานะ
อืม
ตอนอายุเท่าเลอจำได้ เยอะซำเลอแล้วยังได้เริ่มเฮ็ดนานํเพิ่น
โอ้เฮ็ดตั้งแต่น้อยอยู่ได้ อายุสิบปี
อืม
เก้าปีสิบปีเลย
แปดเก้าปีก็เริ่มเฮ็ดนำเพิ่นแล้วเนาะเริ่มจับทีเล็กทีน้อยเริ่มลงขี้ตมดินแล้ว
อืม เริ่มลกกาดำนาอายุ
เริ่มลก แน่เริ่มลกกาแล้ว
ปีสิบปีประมาณนี้แหละ
ลกกากันหะมันก็เฮ็ดขาดเนาะตอนยังน้อยก็ได้ สาวมหกเด้อนี่เด้อจบแล้วมหกก็ได้ขึ้นมเจ็ดแล้วนี่ เทอมหน้านี่ก็ขึ้นมเจ็ดแล้วนี่ ตอนนี้ละเทอมสองก็ปิดแล้วเด้อ เป็นสาวมเจ็ดแล้วปีหน้านี่ก็ได้อีกสองเดือนข้างหน้า สอบกะละกะละพานอยู่หรือว่า
บ่มั่นใจจะผ่านหรือบ่
อืมมีมั่นใจไปเลย วีซ่าไปเลยที่มีมั่นใจนะ
หลายวิชาอยู่เดะ
หลายวิ
ฟิสิกส์
โอ้ฟิสิกส์ก็บ่มั่นใจ
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์แน่ อังกฤษ
ชีวะกับเคมี
โอ้ชีวะนำเคมีนำแนวยะๆเนาะ อังกฤษได้ซะกาลพานอยู่
ได้อังกฤษได้อยู่
โอ้ แสดงว่าจะได้โผฝรั่งแล้วนี่เก่งอังกฤษนี่ <laughs> เยอะน้องเป็นสิเดอร์ โอ้เก่งอังกฤษตัวสะน้องนิวนี่
ก็บ่ได้เก่งแบบ กะว่าได้อยู่
อืมก็พอได้เนาะ สอบผ่านโอเคแล้ว อายุได้สักสิบเจ็ดแล้วบ่สิบหกบ่
สิบหกปี
สิบหกปีปีนี้แล้ว อันนี้เอ่ยแล้วนี่เอ่ยแล้ว เอ่ยแล้วก็งามเลยสิเลยบุ เบิ่งแน่เอ่ยนั่นนี่ กันถ้าเราเป็นสาวนี่แฮงงามก็นี่แหละ ได้เอ่ยแล้วนี่แหละได้เฮ็ดซอยน้องนิวก็ได้ ผู้นี้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเก่งกว่าน้องนิวเด้ผู้เอ่ย มาแต่ก่อนก็ได้ผู้นี้ซอย เคยมาถ่ายน้องนิวเทื่อนึงแล้วได้ซุมเฮาก็ได้ก่อนสิรู้จักกับน้องสาวแล้วก็มาถ่ายเอ้ยแล้วก่อนน้องนุ้ยน้องนุ้ยน้องนุ้ยนี่แหละ
เนยวนิดา
เอ้ยน้องวนิดา
ไปฟังเพลง
น้องเฮนวนิดา เพิ่นไปเฮนอยู่เวียงจันทน์วังเวงไปจักอย่างนี่ละ หึงๆมาเทื่อนึงว่าแต่ก่อนละเพิ่นมา
ปีกายนี่นะสงกรานต์ละมา
แน่ มาเจอ
ปีนี้บ่ได้มา
ปีนี้เพิ่นบ่ได้มา เห็นบ่บางปีก็บ่ได้มาบ้านเลยเราเฮ็ด
อืม
เป็นสาววังเวง
มากก็ใช้งบหลายเด้
เออมันไกลเนาะ
พักกะพักอาทิตย์เดียวนึง
อืมพักของเฮนอาทิตย์เดียวนึงเพิ่นเฮนก็จะจบแล้วบ่
ช่วยจะจบแล้ว
แน่
เดือนสิบเอ็ดนี่ก็จบ
จะได้ไปเฮ็ดเวเฮ็ดการแล้วจ้ะ
อืม
ตอนนี้สลดจนากำลังหั่นปลาหมึก มีปลาหมึกน้ำเนากินหมูกระทะกันเนาะ
แม่นกุ้งก็มี
กุ้งก็มี
กุ้งแช่ตู้เย็นก็
มันเอาเฮ็ดนี่เฮ็ดได้เลยเอาปลาลุ่มลงเลยบ่ปลาลุ่มลงน้ำมันเลยบ่
อืมลงน้ำก็ได้อยากปิ้งก็ได้
อืม
แล้วแต่ผู้ใดมักแบบใด
เออมันสุกไวเฮ็ดแบบสุกี้เลยเนาะปลาลุ่มลงน้ำมาแล้ว
ป้าคนใหญ่เลยปลาหมึกอะ อืม
ซุมโตก็กินดุอยู่เด้ออาหารทะเลเนาะซื้อมากินดุอยู่แล้วบ่
บ่ค่อยได้กินเลยกินแต่อาหารบ้าน
นี่ อืม
ๆแม่บ่มักกินไง
โอ้
ก็เลยบ่ได้ซื้อมา
แม่แพ้บ่แพ้อาหารทะเล
มันกินบ่ได้เลย
นี่
พิษพยาธิกัน
เออจะพอแล้วลูกก็เลยมีก็ได้กินน้ำแล้วเนาะ
อืมบ่เลยบ่ได้ซื้อมาบ่ค่อยได้ซื้อ
ผู้นี้ละเป็นเอ้ยเด้อเป็นเอ้ยของน้องนิวเป็นเอ้ยของน้องวนิดา เออนี่นะมีแต่ ผู้งามทั้งหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันเห็นน้องสาวเพิ่นนี่ผู้ไปเวียงจันทน์ไปเห็นอยู่เวียงจันทน์วังเวงในแห้งคักอันนั้นก็ได้ มัน
อืม
มันน้องนิวอีน้องสาวลาผู้นี้อีกอะแห้งงามอีผู้นี้ก็ มันผู้เอ้ยนี่ก็ยังงามนี่ คันถ้าเราตอนเป็นสาวคือน้องๆซุมื้อนี่แห้งงามแล้วนี่ ฮอดขั้นตอนล้างผักแล้วตอนนี้ น้องนิวจะไปใช่ระบุน้องนิวกะ
เกลือไก่อยู่เนาะ
โอ้ น้องนิวเกิดไก่
ถ่ายไหม
ไปเบิ่งน้องนิวเกิดไก่ก็หน่อยนึง โอ้เฮ้ยน้องนิวมีหงสีนำ มาเถอะก่อนนะไม่ได้เห็นได้หงสีนี่หากะเฮ็ดบ่
เฮ็ดใหม่เก่าอยู่
เออย้ายมานี่แต่เก่าละอยู่มุมนึงอี เบิ่งน้องนิวเกิดเป็ดเกิดไก่ก่อนมานี่ นี่กุ๊กกุ๊กเฮอกุ๊กกุ๊กเฮอนะ นี่น้องนิวสาวบันดงนาขามงามงามพ่อแม่พี่น้อง ไก่ลายได้บ่ล่ะ
บ่หลายปานใด
ทั้งเป็ดน้อยในทั้งไก่แน่ มีคนมีหลายคนอยู่ว่ามาสีนำแต่ละมื้อกะ
หลายอยู่
สะอ่อนผิวน้องเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผิวงามงาม คือเหลือบีโกดบีเคดเด้อเพิ่นนั่นละเนาะผิวงามก็แล้วนี่ มีค่อยได้หายไปเลยบ่ หายเป็นอยู่ไหม
ขายบ่เป็น
หายบ่เป็นจะพอยังผิวใสแล้วจ้ะนี่ โตไหวบ่น้องนิว
ไหวไหว
อ่า
น้อยของเจ้า
จังว่าเฮิ่นตายอยู่นี่
เตาอยู่นี่มัน
เตาอยู่นอกเนี่ย
เอาเตาอยู่นี่บ่ต้อง เตาอยู่
เอาเตาเมื่อไว้นะ เอาผู้เอาถ่านอยู่นอก
เตาเมื่อเลยฮะก็เอามาเลยดิ เอาก็เอามาตรหารเลย ใส่สองเตาบ่
ได้สองเตา
น้องนิวกำลังก่อไฟ กำลังดังไฟ เอาตรงมีไว้ๆเลยดังก็ได้ อ้อยไฟ
คนดังได้น้องนิว
คนดัง
เป็นคนดังได้มือนี่
ดังไฟ
ตอนนี้เริ่มย่างแล้วพ่อพี่น้อง
เอาไปทางนู้นเลย
พักลงเอาเส้นลงแล้วนี่ มือยิบเลย ตอนนี้ก็หกโมงสามนาทีแล้วตะเวนตกดินตะเหิงแล้ว ค้ำ มาก็สี่โมงกว่าแล้ว กว่าละเฮ็ดไปเลยแล้วมันไม่ได้ง่าย โอ้น้องนิวมาแล้ว นิวไปเอาแก้วมาละ
นิวมาเลี้ยงไอ้หมูกระทะน้องนิว
จานเมื่อเรานะ กระโบงอันนี้
อืม
น้องนิวเสิร์ฟน้ำแล้วป่ะ
น้องนิวเปลี่ยน
เด้อมากินน้ำเดียวเด้อ
เปลี่ยนเสื้อแล้วก็งามคือเก่าครับ
อยู่บ้านดงนาขามเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตเด้อ อยู่เฮือนน้องนิว น้องวนิดา น้องรจนา ส่งคำคำแบบนี้ กินอยู่ตหน้าเฮินแล้วนี่
ยังบ่เคยกิน
ฮะ
ยังบ่เคย
ยังบ่เคยกินบ่ชิมให้เบิ่งแหน่เป๊ปซี่ไทยกับเป๊ปซี่ลาวเป็นจังได
อ้าวเร็วๆ
อ่าได้เป๊ปซี่ไทยที่เพิ่นใจดีหิวมาจาก
เอฟ ซีเอฟซีไทยเพิ่นก็สองคนเพิ่นก็ได้
นัก
มื้ออื่นก็ไปบ้านน้องอนงนี่เด้นี่ พาเพิ่นไป กินข้าวนำน้องอนงอีกก้อนเพิ่นยังได้เดินทางไปหม้องอื่น
อ่าน้องนิวยกเบิ่งกันนะน้องนิว รสชาติจังได
สบายดีฝน
สบายดี
เห็นน้องตั้งแต่มือบุญบ้านดงนาคามเอ้ยมือดงทดา สาวดงทดาก็มาฮอดผีบัดนี้หมู่เดียวกับน้องนิวบ่
แม่น
น้องฝนละเฮ็ดห้องเดียวเลยบ่ อืมสาวมหกคือเดียวเด้อสะ เซ็งแล้วแล้วสะน้อ เซ็งแล้วแล้วไปซิเลอบัดนี้
อยู่เฮิน
ใคร
แต่ว่าท่าดำหน้า
อ๋อใครอยู่สะนะ มีโอกาสได้ไปถ่ายคลิปอยู่เฮิรนก็ได้แล้วว่า
บัดมือวาง
หันมือวาง
มันผ่าน
ข้าไปเด้อ
ผ่านพอตะกา
เออจากมือ จากมือไปถ่ายปุ๊มันเฝ้าตะกา
บัดวางอยู่บ่
เออมีว่างมือมีว่างแล้วมีเฮือถ่ายบ่
ฮะ
บัดมือมือมีว่างแล้วมีเฮือไปถ่ายบ่ ยันเอามือมีว่างนั่นยังคักในไปถ่ายตอนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี้นะ
มันการมันเวหลาย
โอ้นเวลายมีเยอะเพิ่มไปยุ่งเลยเนาะ มันเหมยเด้
เผ็ดก็บ่เผ็ดเด้
มันหอน
อืมว่างตัวนี้
ยามันยะ
อืมเดี๋ยวมันยะ อ่าตอนนี้ก็คือยังฮอดเจ็ดโมงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ซุมเฮากินยังมีมดอยู่ น้องนิวก็กินเอากินเอาพอ โอ้น้องรจนานำ รจนาอิ่มแล้วบ่เคอแล้วบ่
เคยแล้ว
กินเหิงแต่ละน้องพลเนี่ยพล พลแล้วกินเอากินเอาพล
เมื่อมันแซ่บ
พลแล้วก็มาไกลมาแต่ดงธดาพวก หมู่ของสาวนิวสาวพลก็ได้ มีแนวกินแนวแซ่บก็เอิ้นเดียวมาในนี้ล่ะ เอฟ ซี ไทยเพิ่นมาเลงมานี่ก็ได้ขอขอบพระคุณนำเพิ่นหลายๆเพิ่นมาแต่กรุงเทพแน่ แล้วก็มาแต่สงขลาผู้แน่ภาคใต้ผู้ แล้วก็ขาดไม่ได้คือไอไอเนอร์เฮาในไอเนอร์ตุกตุกแฟมิลี่เฮานี่ เพิ่นก็พา เอฟ ซี เพิ่นมาเลงน้องๆเขาอีก เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งว่าซุมเฮาเราไปเฮิรนผู้เลออีแน่ไปดินนำน้องๆผู้เลออีแน่ เดี๋ยวคลิปหน้าพอได้ไหมเด้อ